เป็นชะง่อนหิน ดัดแปลงทำห้องน้ำ ไว้สำหรับให้หลวงตาได้ทำ ธุรกิจของท่าน กิจธุระของท่านนะครับ ก็ได้ดัดแปลงจาก ส้วมนั่งลาด ก็เป็นแบบชักโครก เพราะท่านแก่แล้ว ไม่อยากให้ท่านลำบากครับผม ข้างหลังก็จะเป็นชะง่อนผา สัปปายะมากเลยแถวนี้ ในห้องน้ำ ทำเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้หลวงตาเดินขึ้นข้างบนนะครับ อันนั้นจะอยู่หน้าถ้ำพอดี ซึ่งมีสามทาง ต่อน้ำลงไปข้างล่าง ก็จะประมาณนี้ครับ ทางลงถ้ำ ก็ดีขึ้นมานิด เยอะมากพอสมควร ด้วยแรงศรัทธา ของชาวบ้านที่รู้ข่าวว่าท่านจะมาจำพรรษาที่นี่ คนต่างรู้ข่าวก็ต่าง พากันร่วมทำบุญ กับท่าน โอ้ย อีกฝั่งด้านโน้นจะเป็นฝั่งตำบลกกปลาซิวที่ หลวงตาเดินบิณฑบาตก็ขึ้นด้านนี้
ว่ามันสิได้แก้ก็แต่ง
โอ้ได้การในสร้างได้
เดี๋ยวมันสองคู่อะไรอยู่นี่ อันนี้สองคู่
ในกระสอบนะ ละกระสอบ นี่มันซักต้นไม้ละ ในกระสอบปุ๋ยนะ
เราไปศึกษาอยู่ใน
อันนี้ว่า ตัดตัดเอาลูกเนี่ยตัดเอา